บารมีแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาในปีนี้ต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆระวังอย่างเดียวระวังรวย ดวงราชาเศรษฐีเกิดขึ้นในโชคชะตารวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ชาวราศีพฤษภเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดวงชะตาของท่านเป็นดังเช่นไรบอกได้เลยว่าโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ความสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต จะหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โชคชะตาช่วงนี้จะเฉลียวฉลาด นะครับฉลาดกล้าได้กล้าเสียฉลาดจนกลัวนะครับศัตรูของท่านจะกลัว และดวงชะตาของท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จแต่ว่าใครบางคนจะกลัวท่านเป็นอย่างมาก เขาเรียกว่ากลัวจนตัวสั่นกลัวแทบจะทนไม่ไหวกลัวกระวนกระวายนะผมกลัวว่าท่านจะได้ดี ประสบความสำเร็จเกินหน้าเกินตาดวงชะตาของท่านอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีนะครับรุ่งโรจน์ประสำเร็จอย่าหันมองไปทางหลังนะครับจงมองไปข้างหน้า นะครับดวงชะตาจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาท่านเปรียบเหมือน ดังเช่นดวงใหญ่ ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับใครจะกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านทำได้ยาก อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาก็เป็นเรื่องปกติ ท่านควรจะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านเป็นอย่างนี้นะครับจะไปเหมือนใครก็ไม่ได้ก็ต้องมีการดัดแปลงพลิกผันนะครับคนอื่นจะไปค้าขายงานใหญ่ นะครับเขาทำสำเร็จเราทำอีกอย่างหนึ่งงานเล็กรวมๆเข้าก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิด ดวงชะตาท่านตกเอาจริงเอาจังกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง การเอาจริงเอาจังเป็นเรื่องที่ดี ความประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่ว่าการตึงเครียดมากเกินไปควรที่จะต้องพักผ่อนหย่อนใจไปท่องเที่ยวไปรับทรัพย์โรยโชคจะเกิดบุญที่มากกว่า ดวงชะตาจะเดินเรื่องราวต่างๆได้แบบง่าย ถ้าท่านปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างการตึงเครียดไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปแต่ว่าไม่เครียดเลยก็ไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาเจ็ดไม้เท้าเกิดขึ้นมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความสมหวังเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน ครั้งนี้ท่านจะต้องต่อสู้เอาจริงเอาจังอย่างเด็ดขาด นะครับตั้งจิตตั้งใจตั้งใจมั่นอย่าวอกแวกอย่าพูดคุยอย่าเจรจากับใครแบบง่ายๆนะครับใครจะมาดูถูกเหยียดหยามในโชคชะตาของท่านไม่ควรที่จะต้องสนใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะครับความสวยสดงดงามหน้าตาดีจะโดดเด่นเป็นช่วงชะตา ท่านควรที่จะต้องจัดแจงนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้านะครับทำไฮไลท์บนหน้าหรือว่าทำอะไรนะครับทำได้ก็ทำนะครับทาครีม นะครับจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านจะมีออร่า ออร่าในที่นี้จะไปหนุนนำดวงชะตาเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามจะมาหนุนนำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นองค์เทพต่างๆก็ได้นะครับความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านโชคลาภเงินทองบารมีจะได้เงินเข้ามาเงินก้อนใหญ่ เงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตาไม่มีอะไรแน่นอนอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเอง ความสุขสมหวังดังใจหมายเสียงบางอย่างจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรักไร้เสียงนะครับมันเป็นความรู้สึกที่ละมุนละม่อมนะครับเสียงต่างๆอาจจะไม่เข้ามานะครับแต่ว่ามันเป็นเสียงจากใจจริงๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านความสุขสมหวังจะเข้ามาท่านจะยิ้มออกโดยที่ไม่ต้องเสแสร้งนะครับจะมีเงินมีทองใช้นะครับถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามาประเดประดังเข้ามามีความสุขสมหวังดังใจหมาย ชีวิตตกชะตาอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีอะไรบางอย่างเข้ามาหนุนนำสัญญาณต่างๆเรื่องเล่าเหตุการณ์ท่านต้องคอยสังเกตให้ดี เรื่องร้ายต่างๆระแวดระวังเป็นเรื่องปกติ บารมีปู่ท้าวเวสปกปักคุ้มครองรักษาอยู่แล้ว ความสุขความเจริญ ความเจริญรุ่งเรืองมีเฮ บ่งบอกถึงดวงชะตาของท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนารวยไม่รู้ตัว ดวงชะตาของท่านแรงสุดอำนาจบารมีวาสนา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกล พูดคุยเจรจาต่อรอง ทำอะไรบางอย่างจะประสบความสำเร็จ คนจากแดนไกลมีสัญญาณบอกหน้าร้อนผ่า คนแดนไกลบ่งบอกว่าจะนำพาโชคลาภมาให้แก่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงชะตาปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน อำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านอาจจะมีโชคลาภ เล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อถึงเวลาก็โชคใหญ่ คนจากแดนไกลจะนำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา หุ้นส่วน ธุรกิจการงานการเงินหรือว่าจะเป็นการที่ เขาเรียกว่ามันมีตาประทับอะไรบางอย่างให้แก่ท่านก็คือโชคลาภนั่นเอง สัญญาณแห่งโชคลาภจะเกิดขึ้นเมื่อมีใครบางคนเข้ามาเจรจา เข้ามาแนะนำเรื่องราวต่างๆดวงชะตาของท่านจะไม่เปิดเลย จนกว่าจะบุคคลคนหนึ่งเข้ามาบอกสัญญาณ บอกว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดแล้วนะ มาร่วมหุ้นกับข้าพเจ้าทำธุรกิจการงานการเงินจะสมหวังดังใจหมาย อันนี้เป็นเพียงแค่สัญญาณท่านจะร่วมหรือไม่ร่วมแล้วแต่ท่าน อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดแล้ว รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาตกตำแหน่งสมควรที่จะได้รับ การได้รับสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจเงินทองบารมีวาสนา การช่วยเหลือจากผู้อื่น การบริจาค การชำระหนี้สิน สิ่งต่างๆท่านสมควรที่จะได้รับ บุญกุศลวาสนากำลังจะมาหนุนนำ มีการจัดการทางด้านเรื่องการงานการเงิน โชคลาภ ตัวท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงในโชคชะตา สิ่งดีๆจะบังเกิด ดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี และท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ อำนาจบารมีวาสนามีการเริ่มต้นของความเป็นเพื่อน เพื่อนฝูงจะนำพาโชคลาภ ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี มีอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหว การได้รับการเชื้อเชิญเข้าสังคม ได้รับความรัก ความอบอุ่น ได้รับความสะดวกสบาย ได้รับความเมตตา ใครบางคนจะใจดีกับท่านเป็นพิเศษ เพศตรงข้ามเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์จินตนาการที่สร้างสรรค์เป็นคนที่เรียนรู้อะไรเรียบง่าย ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งอำนาจ ท่านอาจจะต้องต่อสู้ประหัตประหารเพื่อได้อะไรมาบางอย่าง แต่ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะพลิกผันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยโชคชะตาตกตำแหน่ง เป็นคนที่เด็ดขาดจะได้รับข่าว ความยินดีความพอใจความสะดวกสบายมีสุขภาพที่ดี มีความสุขมีความพึงพอใจ ทั้งทางด้านเรื่องร่างกายและจิตใจ จะเป็นคนที่มีความสุขได้รับสิ่งต่างๆที่ท่านวาดฝันเอาไว้ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน